ปลาก็ใส่ปลาร้าหน่อยนะจ๊ะ ตำแจ่วกินกับนึ่งปลานิลพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกัน นึ่งปลานิล ตำแจ่ว แล้วก็ หน่อไม้ต้ม กับข้าวเหนียวร้อนๆจ้า นี่เลยครับ แจ่วพริกใส่มะเขือ ใส่มะเขือเทศ กินกับนึ่งปลานิล แซ่บแซ่บ แล้วก็นี่ครับ นึ่งปลานิลครับ กินกับ แจ่ว นึ่งข้าวเหนียว เดี๋ยวก็จะรอนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องหนุ่มนาโซ่คือเก่า นี่มาส่ายข้าวทากินกับ นึ่งปลานิล นึ่งปลานิลกับไอ้ หน่อไม้ต้ม ตำแจ่วแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกัน โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ลมหน่อย เอาพัดลมมาให้หน่อยสิ ร้อนมาก เนี่ยกองข้าว กองข้าวจากคุณแม่ เพิ่นสานเอง บ่ได้ย้อมสีได้นี่ครับ ไอ้ ดำๆนี่คือเพิ่นใช้เวลาอบสีดำนี่ ประมาณ2-3มื้อจั่งให้ตอกมันสีเข้ม เพิ่นกะสานเฮ็ดลายนั่นลายนี่สวยงาม แล้วก็นี่บ่ได้ย้อมสีหยัง ตัวนี้ก็ของข้าวจากหนุ่มนาโซ่ ของแม่หนุ่มนาโซ่จากนครพนม ข้าวมันหลายเลยเอาสองกล่อง แบ่งครึ่ง ร้อนๆ ร้อนๆ ข้าวร้อนๆ กับนึ่งปลานิลแซ่บๆ พี่น้อง แจ่วพร้อมมัน โอ้ ครับ มา มาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นึ่งปลานิลกับต้มหน่อไม้ แล้วก็แจ่วพี่น้อง ตำแจ่วข้าวเหนียวร้อนๆ มาเด้อ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง FC แฟนคลับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้อง สุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกัน มา มาครับ กินข้าวนำกันแซ่บๆ พี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ กับเนี่ยครับ นึ่งปลานิลกับต้มหน่อไม้ แล้วก็แจ่วแซ่บๆ มาเด้อครับ เนาะ กินข้าวนำกัน ครับ ครับ ยกออกมาเป็นตัวเลยดีกว่า แจ่วพริก มาเด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย นึ่งปลานิลกับแจ่วเห็ด ต้มหน่อไม้นำ โอ้ แม่นแจ่วเห็ด แจ่วพริก แจ่วมะเขือแซ่บๆ ครับ หน่อไม้ก็อ่อนๆ นะ เด้อ FC แฟนคลับ กินข้าวนำกันกับหนุ่มนาโซ่ครับ แซ่บแซ่บ คุยคำนี้ให้ แซ่บมาก หน่อไม้อ่อนๆ มา มาครับ มากินนำกัน FC แฟนคลับ สู่ผู้สู่คน ทั้งเมืองไทย ทั้งต่างประเทศ ทั้งเพื่อนบ้าน สปป. ลาว เด้อ มากินข้าวกับหนุ่มนาโซ่ มาครับ กินนำกัน คุยใส่แจ่วเบิ่ง เนี่ย แซ่บดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องหนุ่มนาโซ่ สำหรับ FC ทุกคน หนุ่มนาโซ่ก็สิแวะเวียนไปเบิ่งเด้อครับ ตอนนี้ยังเบิ่งบ่หมดอยู่ หลายคนอยู่เข้ามาติดตามมา ขอบคุณ FC แฟนคลับสู่คู่สู่คน มากินข้าวต่อบัดนี้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวต่อก่อนบัดนี้ กินคำใหญ่อยากอาย